นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีณวัดชูพัฒนารามหรือวัดห้วยปลิงหมู่ที่ 6 ตำบลท่าหิน อำเภอสวี จังหวัดชุมพร ในวันเสาร์ที่ 29 มีนาคม 2557 แรม 14 ค่ำ เดือน 4
สัมมาสัมพุทธัส
เนื่องด้วยทางวัดชูพัฒนารามกำลังบูรณะโรงธรรมหลังเก่าซึ่งมีสภาพเสื่อมโทรมตามกาลเวลาและได้ซ่อมแซมไปบางส่วนแต่ยังไม่แล้วเสร็จจึงขอบอกบุญมายังญาติโยมที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าในครั้งนี้เพื่อนำปัจจัยที่ได้มาบูรณะให้แล้วเสร็จ เวลา 10 นาฬิกาขอเชิญร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคีที่วัดชูพัฒนารามและเวลา 13 นาฬิกาทำพิธีถวายผ้าป่าแด่พระสงฆ์ พระประสิทธิ์กิติปัญโยรักษาการแทนเจ้าอาวาสและพระภิกษุสามเณรวัดชูพัฒนารามประธานฝ่ายสงฆ์ คุณการดาวงทองประธานผ้าป่า คุณอรุณหอยทองและคุณพิมพิษอินแก้วจากกรุงเทพมหานครรองประธานสจ.ชัยพงษ์ทองคำประธานดำเนินงาน นายธนิตพ่วงแม่กลองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าหินและกำนันเดชายังสุขรองประธานดำเนินงาน ขอขอบคุณคณะกรรมการดำเนินงานองค์การบริหารส่วนตำบลท่าหินสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าหินผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตำบลท่าหินและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน อย่าลืมค่ำคืนวันศุกร์ที่ 28 ขอเชิญสนุกสนานกับรำวงแม่บ้าน รายได้ทุกบาททุกสตางค์มอบให้กับทางวัด
นาละเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพา
ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลในงานทอดผ้าป่าสามัคคีวันที่ 29 มีนาคมนี้ที่วัดชูพัฒนาราม
สุขใจนั่งบนหลังควายควายก็และเล่นยา นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนา